สำนักงานเขตสุขภาพที่ สิบ สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็มีเขตรับผิดชอบอยู่ ห้า จังหวัดนะครับ ก็คือมี อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร มุกดาหาร และอำนาจเจริญนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ อุบลราชธานี ซึ่งเป็นที่ตั้งของทาง โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ในพระสังฆราชูปถัมภ์นะครับ ที่อยู่ที่อุบลราชธานี ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่แรกเริ่มเดิมทีนะครับ มีวัตถุประสงค์ที่จะดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธนะครับ ที่จะอยู่เป็นประจำของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งก็ มีวางไว้เป็นขนาดประมาณ สี่ร้อย เตียงนะครับ แต่ไงก็ตามแต่นะครับ นอกจากพระภิกษุสงฆ์ที่ได้มารับการบริการดูแล รักษาแล้วเนี่ยยังมีประชาชนคนทั่วไปได้มารับการบริการอยู่ด้วยที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ก็เลยมีการขยายวัตถุประสงค์ออกไปให้การบริการกับพี่น้องประชาชนคนทั่วไปด้วย เพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจของผู้มารับบริการ เราก็เลยขยายนะครับ ให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นถูกยกฐานะให้เป็นโรงพยาบาลในระดับ เอส นั่นหมายถึงว่าก็คือจะเป็นระดับโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูง ก็จะมีบุคลากรที่มีความเฉพาะด้าน มีเรื่องของทางด้าน โครงสร้างที่จะต้องปรับปรุงขึ้นไปด้วยนะครับ ทาง กระทรวงสาธารณสุขก็ให้การสนับสนุนกับทางเขตสุขภาพที่ สิบ นะครับ กับโรงพยาบาลแห่งนี้ในการพัฒนาด้านต่างๆ ทั้งเรื่องของคน เรื่องของเงินงบประมาณ แล้วก็เรื่องของสิ่งก่อสร้างครุภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องมาตลอดครับ ที่ผ่านมาทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ได้ให้ความกรุณากับทางเขตสุขภาพที่ สิบ ในการสนับสนุนงบประมาณมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ได้มีการลงไปที่โรงพยาบาลในทั้งหมดของ ห้า จังหวัดในเขตสุขภาพที่ สิบ ด้วยนะครับ ทางโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษาก็เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่รับการสนับสนุนนี้ด้วยนะครับ ล่าสุดก็จะมีแผนในการที่จะดำเนินการก่อสร้างเพื่อที่จะขยายในการให้การบริการนะครับ หลายตึกอยู่เหมือนกันครับ ซึ่งตอนนี้แผนต่างๆก็วางเอาไว้ในแต่ละปีแต่ละปีเป็นลำดับไปนะครับ เช่นในเรื่องของอาคารสนับสนุนบริการนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาคารสนับสนุนบริการ แปด ชั้นนะครับ อาคารบำบัดรักษานะครับ ซึ่งก็จะเป็นขนาดของ สี่ ชั้นนะครับ แล้วก็เป็นอาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ ซึ่งก็เป็นอาคารขนาด สาม ชั้น แผนต่างๆนี้ทางโรงพยาบาลนะครับ ก็ได้มีการประชุมปรึกษากันและมีความต้องการนะครับ แล้วก็ทำแผนขึ้นมา ซึ่งเราก็ได้รับความกรุณาจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ให้วางลำดับของการ ความสำคัญของแต่ละ ตึกเอาไว้ในแต่ละช่วงปีนะครับซึ่งก็จะมีการ วางลำดับไว้แล้วก็นำไปสู่การพิจารณาในระดับของกระทรวงต่อไปซึ่งก็ตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นความสำคัญที่ทางด้านการเพิ่มศักยภาพนะครับเพราะว่าถ้ามีเรื่องของผู้มารับการบริการแล้วความอำนวยความสะดวกการเสริมศักยภาพให้กับแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงให้ประชาชนได้รับ พื้นที่ในการบริการเพิ่มเติมขึ้นก็เป็นแผนที่เราต้องคิดวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ ช่วงปีมหามงคลเจ็ดสิบสองพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งก็จะอยู่ในช่วงเวลาข้างหน้านี้ก็คงจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เฉลิมฉลองในเทศกาลในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเป็นการสดุดีของพระบรมราชูปถัมภ์ที่ท่านได้มีเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรในการที่จะดูแลทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระภิกษุสงฆ์รวมถึงประชาชนคนทั่วไปด้วยครับ